สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรม วิถีไทยนะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์นะครับ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาโดยประมาณนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบแห่งนี้ท่านผู้ชมครับรายการนี้เป็นรายการที่สร้างความเข้าใจในสังคมผู้วัฒนธรรมและในช่วงนี้เราจะมาสร้างความเข้าใจและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. صدق الله العظيم.
วิถีมุสลิมไทยเรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจกับพี่น้องมุสลิมในทุกๆภาคมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนวันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นเราจะไปติดตามชมพร้อมๆกันในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ ลักษณะของมัสยิด
ครับ
คล้ายๆกับ
ศาลาประเรียน
มัสยิดโบราณ
ศาลาประเรียนเลยนะ
แต่ก่อนมันไม่มีมัสยิดสร้างมัสยิดที่นี่เจ้าว่าก็ร่วมร่วมกันคิดร่วมกันสร้าง
ร่วมกันคิด ว่าจะเอาทรงไหนใช่ไหม
ใช่ครับ
คนรุ่นหลังๆเนี่ยสำหรับในพื้นที่นี้ก็จะไม่ค่อยพูดจาวีกันแล้ว
ได้นิดหน่อยพอรู้ฟังนิดหน่อยครับ
อ๋อ เรียกว่าพอจะขอข้าวทานได้
ได้ได้
ครับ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 
แกนาซีอะไรเงี้ยได้
ได้ได้
ได้ได้ครับ
แปลกใจว่าเอ๊ะเรามาปัตตานีแต่ว่าส่วนมากจะพูดจวีกันแต่ที่นี่ไม่พูดจวีกัน เพราะอะไรฮะ
ดังเดิม
ก็
แต่เดิม
เดิมเดิม
อืม
ดั้งเดิมเขา
ครับ
อืมปกติ
เป็นเป็นพูดไทยใต้
พูดไทยใต้
อ๋อแล้วก็เพราะอะไรพี่น้องเราอยู่ส่วนมากส่วนมากนี่ก็ไม่ใช่มุสลิมอย่างเดียว มีพี่น้องไทยพุทธด้วยใช่ไหม
ไทยพุทธสามหมู่บ้านครับแล้วก็มุสลิมสามหมู่บ้าน คือเป็นตำบลพหุวัฒนธรรมคือทำงานอะไรก็ร่วมงานกันได้ครับ
อืม
มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนที่นี่เนี่ยนอกจากไม่ได้พูด มลายูแล้วเนี่ยก็ยังมีความ ร่วมมือกันระหว่าง
ใช่ครับใช่ครับ
พี่น้อง
ตั้งแต่บรรพบุรุษมาจนถึงปัจจุบันเลยครับ
อืมครับ
เหมือนกับมีงานแต่วันนี้เดี๋ยวก็ไทยพุทธก็มาร่วมอีกใช่ครับ
อ่า อ๋อเหรอ อ๋อครับผมโอ้ดีจังเลยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพอคนรุ่นหลังๆเนี่ยสำหรับในพื้นที่นี้ก็จะไม่ค่อยพูดจวีกันแล้ว
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ผู้ยาวีก็จบจากปอนอด้านนอกมาพูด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 ยาวีได้
นะ อ่า
ส่วนใหญ่ครับ
ครับก็ยังพูดได้อยู่
ใช่พูดได้อยู่ก็ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมแต่ยัง แต่ยังแบเองเนี่ยพูดได้ไหม
พอพอได้ครับผมไปไปอยู่นารามาก็สอง
พอ
ได้ได้นิดๆหน่อยๆ
ปี ได้นิดหน่อย ก็รู้ฟังนิดหน่อยครับ
อ๋อ อ๋อเรียกว่าพอจะขอข้าวทานได้
ได้ได้ได้
ครับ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 
นะแกนาซีอะไรเงี้ยได้
ได้ได้
ได้ได้ครับ
นะ
ไม่อดนะ
เออเออเออ
ไม่อดไม่อดครับ
ไม่ไม่อด
ไม่อดไม่อด
ไม่อดไม่อด
ครับ
ไม่อดอ๋อครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคิดว่า มันดีไหมวิถีชีวิตที่เรา แบบอยู่ร่วมกันแล้วเขาก็เข้าใจเราก็เข้าใจเนี่ยเป็นไงบรรยากาศ
คือก็ดีอยู่ครับ ก็คือบรรยากาศก็บางครั้งคือที่นี่คนพูดยาวีมาบางครั้งก็มันก็รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ ก็ด้านนอกมาคุยยาวีกัน
อ๋อ ครับครับ
ก็เหมือนอาจารย์ถามมาทำไม
อืมอืม
ที่นี่ไม่พูดยาวีกัน
เออเออ
คือตั้งแต่บรรพบุรุษมาก็พูดใต้ทั้งตลอดครับ
อ๋อครับผมพูดนอกจากนักเรียนที่เรียนเขาเรียกอะไร
ครับครับ เรียนนอกเอยปอนเนาะ
เรียนนอกปน
ใช่ครับปอนเนาะปอนเนาะ
อ่าปน ปนอันนั้นต้องใช้ แล้วก็ เห็นศาลาการไม่ใช่ศาลาการประเรียนมันลักษณะของมัสยิด
ครับ
คล้ายๆกับ
ศาลา
มัสยิด
ศาลา
ประเรียน
โบราณ
ประเรียนเลยนะเออมี
ใช่ครับ
มีมีมีคนเคยถามเคยอะไรไหมนอกพื้นที่
ก็เคยถามอยู่ครับ
เหรอ
แต่ก่อนมันไม่มีมัสยิด
อืม
ของตำบลทรายขาวก็มา สร้างมัสยิดที่นี่
อืม
แล้วก็มีเจ้าอาวาสด้วยเหมือนที่มัมที่ที่ที่เล่ามา
เออ เออ
เจ้าอาวาสก็ร่วมร่วมกันคิดร่วมกันสร้าง
ร่วมกันคิด เออว่าจะเอาทรงไหนใช่ไหมเออ
ใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็เห็นเป็นพหุวัฒนธรรม
แค่นั้นครับ
และจริงๆตอนนี้มัสยิดในก็มีมัสยิดนอกก็เนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ถ้าถ้าสมมติเป็นวันอีดเนี่ยเป็นไงทั้งสองที่เต็มไหม
เต็มครับด้านนอกก็เต็มในในลานก็เต็มครับ
ข้างนอกลานเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เหรอ
ปูปูเสื่อปูผ้า
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแต่วันศุกร์นี่ยังพอใช้ได้หลังหนึ่ง
ใช้ได้
นะแต่ถ้าล้นก็ยังตรงนี้ได้
อ่าได้ครับตอนนี้ก็ใช้อยู่ครับละหมาดซูรีแล้วก็อัสรี
นะครับ อ๋อ
สองเวลา
ทุกวันเนี่ยนะ
ทุกวันนี้ครับปัจจุบันใช้อยู่
เออครับ อืมครับ
ละหมาดมักริบอิชาแล้วก็ซุบฮี
อืมครับผม
ละหมาดหลังเก่านั่นก็คือซูรีแล้วก็อัสรีสองเวลา
นะ อันนี้เขาเรียกตำบลอะไร
ทรายขาวครับ
ทรายขาวทรายขาวผมเห็นผ่านมามีวัดทรายขาวด้วย
ใช่ครับก่อนถึงที่อาจารย์
เออเออเออ
มาเลยมาเมื่อกี้สี่แยกครับ
อ่าครับผมฮะมีวัดทรายขาวด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะอยู่กันหลากหลายทั้งพี่น้องพุทธมุสลิมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านผู้ชมชมรายการอยู่เนี่ยอยากมาเที่ยวที่นี่เข้ามายังไงอยู่ตำบลอะไรยังไงแบบไหนก็จะมา
ใช่ครับ ก็มาที่นี่ก็มาง่ายครับเลยจากสี่แยกดอนยางมาเลี้ยวขวา
อืม อืม
แล้วก็เลยมาก็ประมาณห้ากิโลหรือว่ามันมีแยกไปยะลาก็เลี้ยวขวาเข้าทางน้ำตกทรายขาวแล้วก็เลยมาจะมีป้ายบอกมัสยิดสามร้อยปีครับ
อืม อืมครับผม
อยู่ตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับ
ครับผมก็เป็นอีกมัสยิดหนึ่งนะครับที่มีอายุนะนานมากเลยทีเดียวสามร้อยปีแล้วเท่าที่ผมดูเขาบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ตะปูเลย
ครับผมเป็นเป็นไม้ไม้ครับ
เออ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะมาที่มัสยิดบางโงยลางาก็คือนั้นเป็นคำโบราณแต่จริงๆแล้วก็คือชื่อมัสยิดอีกมัสยิดหนึ่งคือ
ครับผม นัจมุดดีน
นัจมุดดีนนะครับท่านผู้ชมถ้าหากว่ามีโอกาสนะครับเราก็มาเยี่ยมเยียนกันนะครับที่จังหวัดปัตตานีมัสยิดนัจมุดดีนหรือว่าบางโงยลางาครับ
ครับผมครับ
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับเราทราบกันดีนะครับว่าในขณะนี้ความสัมพันธ์นะของไทยและประเทศซาอุดีอาระเบียนั้นดีขึ้นเป็นลำดับ องค์กรหลายองค์กรครับพยายามที่จะช่วยกันสนับสนุนในเรื่องนี้และผมเชื่อว่าอีกหนึ่งหน่วยงานหรืออีกหนึ่งองค์กรนะครับก็คงจะเป็นองค์กรที่จะมีการสนับสนุนความสัมพันธ์ที่ดีเช่นเดียวกันนะครับผมกำลังพูดถึงสมาคมนักเรียนเก่าซาอุดีอาระเบียนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านนายกสมาคมนักเรียนเก่าซาอุดีอาระเบียนะครับที่จะร่วมพูดคุยกับเราผ่านทางระบบซูมนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อิสมาอิลลุตฟีจปากิยาครับสลามอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับอาจารย์สบายดีนะครับ
สบายดีครับท่าน
ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับอาจารย์ฮะก่อนที่
ครับ
จะคุยไปในรายละเอียดเนี่ยนะครับอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงที่มานะครับของ
ครับ
สมาคมนะซะก่อนนะครับว่ามีที่มาอย่างไรและก็มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรฮะในการก่อตั้งสมาคมครับอาจารย์ครับ
ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอบคุณที่ได้มีโอกาส พูดคุยกับเกี่ยวกับสมาคมนักเรียนเก่า ซาอุดิอาระเบียครับ
ครับ
จริงๆก็ห้าสิบกว่าปีมาก่อนครับ
อืม
มีคนจบมาจากมหาลัยของซาอุดิอาระเบียหลายคนแล้วตอนนั้น
ครับ
ผมก็ไปเป็นรุ่นที่สิบสิบแล้วครับผมเองครับ
อืม
ก็กลับมาก็ตั้งใจจะมีการรวบรวมพี่น้องที่จบจากประเทศซาอุดิอาระเบียแม้สมัยนั้นมีมีแค่สองสามมหาลัยเองเดี๋ยวนี้ก็มี
อ๋อครับ
สิบกว่ามหาลัยแล้วครับก็อัลฮัมดุลิลละห์กลับมากลับมาก็เดี๋ยวนี้ก็ถ้าพูดถึงกับบางคนก็กลับไปสู่อัลลอฮ์มาแล้ว
ครับ อืม ครับ
บางคนก็ยังอยู่
อืม
จำนวนก็มากมายพอสมควรเราก็คิดจะให้เกิดสมาคมตลอดทุกคนอ่ะอยากจะได้มีสมาคมเพียงแต่ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ปรารถนาก่อนนั้นก็อัลฮัมดุลิลละห์ปีที่แล้วมาเราก็ได้ประชุมกันนะและก็ตกลงกันต้องสร้างแล้วนะต้องสร้างสมาคมขึ้นมาเขามีประชุมกันตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วมา
อืม ครับ อืม อ๋อครับ
ก็
อืม
ก็อัลฮัมดุลิลละห์เราก็ได้จดทะเบียน
อ๋อครับ
ปีที่แล้วมาฮะวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสี่ครับ
อืม อืม
ก็อัลฮัมดุลิลละห์เราก็เขาในในฐานะผมเป็นอาวุโสคนหนึ่งเขาก็
ครับ
ขอให้ผมมาเป็นนายก
อ๋อ
นะแล้วก็พี่น้องอาวุโสจากกรุงเทพคุณอับดุลลอฮ์นมสดก็มาเป็นรองนายกนะฮะก็อย่างนั้นครับรวบรวมกัน
ครับ อืม
นะฮะจากทุกภาคมาจากภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
อืม
ภาค อีสานด้วยมีสี่ภาคเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ ก็ อาจจะภาคใต้มีจำนวนมากกว่านะฮะเพราะเป็นมหาลัยที่รับแค่มุสลิมเท่านั้นเองครับก็
ใช่ครับ อืมครับผมฮะ
มุสลิมอยู่ที่ภาคใต้มากกว่าครับ
ครับผมฮะอาจารย์ฮะก็แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกไปเนี่ยนะครับอาจารย์ไปเรียนในรุ่นที่สี่แล้วก็จริงๆมีมานานมากถ้า
ครับ อืมอืมอืม ที่สิบผมที่สิบแล้ว
ถ้าพูดถึงฮะ อารุ่นที่สิบฮะถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจากวันนั้นถึงวันนี้อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย
อืม เออ
เรียกว่าเป็นพันกว่าคนหรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงแหละนะฮะที่ที่จบมาก็เลยมีการรวมตัวกันทำสมาคมนะครับเมื่อปีที่แล้วจัดจัดตั้งเป็นที่เรียบร้อยอาจารย์ครับเมื่อจัดตั้งแล้วเนี่ย
นะครับครับ ครับ
เอ่อเราได้ มีแนวทางหรือแนวคิดในการทำกิจกรรมอย่างไรกันบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็แรกๆก็ เราก็พยายามรวบรวมเพราะกระจายกระจายไปทั่วประเทศใช่ไหมฮะบางคนก็อยู่ต่างประเทศด้วยก็ไม่เป็นไรสำคัญที่สุดเราก็รวบรวมที่อยู่กระจัดกระจายไปทุกมุมทุกจังหวัดในประเทศไทยของเราก็เราก็เรียกแบ่งออกมาสี่ส่วนครับ
ฮะ อ่า อ๋อครับ
ส่วนแรกก็ กรุงเทพ นะและก็ ปริมณฑลครับภาคกลาง
อ่า ครับ
ส่วนที่สองก็ภาคใต้ตอนล่างห้า
อืม
จังหวัดที่อยู่ภายใต้สบต
อืม
และก็ กลุ่มที่สามก็ภาคใต้ตอนบนและก็ ภาคเหนือ บวกกับภาคอีสานอีกกลุ่มที่สี่ครับ
อ๋อครับผมฮะ
ครับ มีสี่กลุ่มเราทำ โครงการ พบปะ เขาเรียกว่ามุลตะกอนะมุลตะกอพบปะ
ครับ
ระหว่าง ผู้จบ จากมหาลัย นะ
ครับ
ซาอุดิอาระเบีย ก็ที่ภาคใต้ตอนล่างก็เรียบร้อยแล้วจัดตั้งมาแล้ว
อืม
ทำการพบปะแล้ว
ครับ
นะตั้งแต่เดือนสิงหาที่แล้ว
อ๋อฮะ
แล้วก็ ภาคอีสานก็
ครับ
สิบเจ็ด สิบแปดกันยา นะผมก็
อืม
ไป เป็นประธานที่นู่นนะฮะ
ครับ
ในการดูแล การจัดจัดจัดการของมุลตะกอของเราครับ
ครับผมฮะอาจารย์ฮะ
โดยมีประธานคณะกรรมการอิสลามคุณคุณยงยุทธครับ
อ่า
มาเป็นประธานในพิธีเปิดครับครับ
ครับผมฮะอาจารย์ฮะอย่างที่สองส่วนที่อาจารย์ได้พูดถึงเนี่ยตอนนี้นะฮะอาจารย์แบ่งเป็นสี่โซนแหละนะฮะทั้งภาคกลางภาคใต้ตอนล่างภาคใต้ตอนบนและก็เหนือรวมอีสานนะครับแล้วอาจารย์บอกว่าเราได้มีการเอ่อได้พูดคุยเสวนากันแล้วสองครั้งคือทางภาคใต้แล้วก็ทางภาคเหนือรวมอีสานอาจารย์ฮะในการพูดคุยเนี่ยเรามีข้อสรุปที่จะเดินหน้าทำงานเพื่อสังคมอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าฮะอาจารย์
ครับ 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 คือ ข้อหลักคือต้องพยายาม
อืม
นำความรู้เกี่ยวกับอิสลามไปสู่ผู้คนสังคมใช่ไหมฮะ
อัลฮัมดุลิลลาห์
โดยเอาแนวทางสายกลาง นะวะซอตียะห์นะก็ได้รับความชอบธรรมจากผู้ใหญ่ในภาคต่างๆเหล่านี้นะกรรมการอิสลามก็ชอบมากกับหลักการและก็แนวทางของพวกเราเป็นเอาวะซอตียะห์มาเป็น
อืม อืม ครับ อืม
ตัวหลักในการเดินทาง
ครับ
นะอัลฮัมดุลิลละห์ กับตามมัสยิดก็ดีตามโรงเรียนก็ดีตาม อะไรนะองค์กรต่างๆที่
อืม
พี่น้องได้ทำหน้าที่ที่นั่นครับ
ครับผมฮะอาจารย์ฮะเพราะฉะนั้นอย่างนี้เองแล้วเนี่ย เอ่อณปัจจุบันเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าทุกหน่วยงานทุกองค์กรพยายามที่จะเชื่อมความสัมพันธ์กันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเศรษฐกิจการค้าเรื่องศาสนา
อืม
นะครับองค์กรระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบียเองเพราะฉะนั้น
ครับ
สมาคมนักเรียนเก่าอาหรับซาอุดีอาระเบียเนี่ยอาจารย์เราได้เคยคุยหรือว่าโดยส่วนตัวได้มองไหมครับว่าเอ๊ะเราน่าจะมีบทบาทอะไรเสริมนะฮะในการที่จะมีการที่จะช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบียในมุมอื่นๆด้วยฮะ
ครับจริงๆก็เรื่องนี้อยู่ใน ในในความคิดของเราและก็ภาคปฏิบัติด้วยผมเคย
อืม ครับผม
เอ่อไป ใน เดลิกาซีของประเทศไทยที่กระทรวงที่ซาอุดิอาระเบียพูดสิบปีมาก่อน
ครับ
ครับในนาม ผู้แทนจากประเทศไทยเจรจากับ ผู้แทนของซาอุดิอาระเบียที่ริยาด
อืม ครับ
นะฮะก็อัลฮัมดุลิลละห์ทำหน้าที่แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็พยายามทำหน้าที่ทุกครั้งที่เราไปที่ซาอุดิอาระเบียเราก็ถามพี่น้องที่เกี่ยวข้องกระทรวงนู้นกระทรวงนี้ทำไมยังยันล่าช้าอะไรอีกมากอ่ะผมไปรอบสุดท้ายก่อนที่พระท่านนายกรัฐมนตรีจะไปนั้น
อืม อืม ครับ
ผมก็ยังอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียอยู่อัลฮัมดุลิลละห์ก็ทำหน้าที่เท่าที่ทำได้นะแบบเงียบๆไปแล้วก็
อืม ครับ อืม
การที่เรารวมตัวในนามของสมาคมศิษย์เก่าซาอุดิอาระเบียก็เป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันก็พยายามพยายามจะให้สิ่งเหล่านี้กลับมาสู่เพราะกลับมาจริงก็มันเกิดโครงการมากมายที่ดีงาม
อืม ครับ ใช่
มากๆ
ครับผมฮะอาจารย์ฮะเอ่อ นักศึกษาหรือนักเรียนที่จบจากซาอุดีอาระเบียนะเวลากลับมาเนี่ยส่วนใหญ่อาจารย์ ส่วนใหญ่เนี่ยพี่น้องเราจะมาเอ่อประกอบอาชีพอะไรหรือมีการส่งเสริมช่วยกันเอ่อระหว่างกันยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ส่วนใหญ่เป็นที่รู้เพราะพี่น้องเขาเรียนเรื่องชะรีอะห์เรื่องอะไร
อืม
เป็นเอ่ออะไรนะเป็นเรื่องสำคัญของการกลับมาเป็นอาจารย์
อ๋อครับ
แต่ว่าไม่น้อยก็อยู่ในองค์กรต่างๆองค์กร ระดับสูงจุฬาราชมนตรีเหมือนกับอรุณบุญชมอันนี้คือศิษย์เก่านะอาจารย์
อืม ครับ อ๋อฮะ
อะไรเป็นศิษย์เก่าทั้งนั้นอ่ะ
อืม
อยู่ ภาคกลางเหล่านี้เราก็
อืม
อยู่องค์กรระดับจังหวัดประธานต่างๆส่วนก็มีบ้างจากซาอุดิอาระเบียครับและก็อยู่เป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยผู้บริหารมหาลัยเหมือนกับผมและก็
อืม ครับ อืม อืม
อาจารย์มหาลัยและก็ผู้บริหารโรงเรียนต่างๆหลายร้อยโรงที่เป็น
ครับ
ผลงานของศิษย์เก่าของประเทศซาอุดิอาระเบียครับ
ครับ
แล้วก็บางคนก็เป็นแซะเป็นอันนู้นเป็นอันนี้ก็ช่วย
ครับผมครับ อืม
นะทำฮัจญ์ด้วยนำอะไรของธุรกิจไปด้วยอะไรเหล่านี้ก็
ครับ ครับ
มีส่วนเพียงแต่ว่าที่เป็นนักธุรกิจล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์มันยังยังยังน้อยมาก
ครับผม
ก็เราก็พยายามที่จะผลักดันให้พี่น้องเหล่านี้ก็
อืม
เอาส่วนในเรื่องธุรกิจด้าน
ครับ
ต่างๆนะส่งออกส่ง
อืม
ก็ก็มีบ้างแล้วก็
ครับผม
พยายามที่จะให้มีเรื่องแบบนี้อีกต่อไปครับ
ครับ ครับ อินชาอัลลอฮ์ฮะ ต่อไปก็อาจจะมีการขยับขยายนะในเรื่องนี้อย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงนะครับ
ครับ
อาจารย์ฮะ ช่วงสุดท้ายอยากให้อาจารย์ได้ฝากความห่วงใยกับสังคมในปัจจุบันครับอาจารย์ครับ
ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์สังคมปัจจุบันก็ต้อง สร้างให้เป็น
ครับ
คนดีมากที่สุดเหมือนกับมหาลัยฟอตอนีได้ยกสโลแกนสร้างชีวิตก่อนอาชีพ
อืม ครับ อืม
สำคัญนะเรื่องนี้
ครับ
ชีวิตนี่สำคัญที่สุดเพราะบางคนก็ไปมุ่งหาอาชีพโดยไม่
ฮะ ครับ
ไม่เอาไหนเรื่องชีวิต
ครับ
นะชีวิตนะคือวิธีการใช้ชีวิตในโลกนี้ซึ่งเป็นเอ่ออะไรนะทางผ่านไปสู่โลกอาคิเราะห์นี้
อืม ครับ
ต้องเข้าใจอย่างดีและก็นำชีวิตโดยเป็นคนดีนะพูดง่ายๆเป็นคนดีก่อนคนเก่งนะใช่ไหมฮะ
อืม อืม ครับ
เพราะส่วนส่วนใหญ่ก็เป็นคนเก่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่คือปัญหาบ้านเมืองของเรานะเลยก็ในในในภาษาอิสลามเขาเรียกรอจุลุนซอละห์หรือวะลาดุนซอละห์ก่อน
ครับ อืม อืม อืม
นะวะลาดุนซอละห์นี่ชายและหญิงเข้าทั้งสอง
อืม
นะ ที่มีความผูกพันกับอัลลอฮ์อย่างดี
ครับ
ถึงบนพื้นฐานอย่างนี้ละเขาจะนำอาชีพของเราแบบมีผลประโยชน์และก็มีบารักะห์มากมาย
อืม ครับ
อาจจะเป็นอำนาจทางการเมืองอาจจะเป็นเงินทองอาจจะเป็นอะไร
อืม
ทุกอย่างมันก็มีบารักะห์มีประโยชน์กับผู้คนในสังคมโดยเฉพาะสังคมประเทศไทยของเราครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
นี้ที่ผมห่วงมากๆจะนำหนุ่มสาวของเราไปสู่จุดนั้นให้มากที่สุดครับ
ครับ อืม ครับผม ฮะ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ อย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงนะครับ ท่านผู้ชมครับ น่าสนใจนะฮะ ประโยคที่ว่าสร้างชีวิตก่อนการสร้างอาชีพนะ ถือว่าเป็นหัวใจนะ ของทุกๆคนที่จะเดินหน้าต่อไปในอนาคตนั่นเองนะฮะ
ของการ
แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีนะกับมหาวิทยาลัยของอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับ
ที่ได้รับรางวัลมหาวิทยาลัยสันติภาพ นะครับ
ครับ
นะฮะเอาละครับท่าน
<laughs>
ผู้ชมที่เคารพครับผมได้พูดคุยนะกับท่านนายกสมาคมนักเรียนเก่าซาอุดีอาระเบียในขณะที่ท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยฟาตอนีด้วยเช่นเดียวกันท่านรองศาสตราจารย์ดรอิสมาอิลลุตฟีจปากิยาเราได้ข้อมูลมากเลยทีเดียวต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับ อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าเรานับถอยหลังไปเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนอันประเสริฐสำหรับพี่น้องมุสลิมนะครับการขอดุอาให้เรานั้นมีชีวิตอยู่จนถึงเดือนรอมฎอนอันประเสริฐก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนั่นเอง และ พี่น้องชาวไทยทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคมวัฒนธรรมนะครับเราจะได้เรียนรู้ร่วมกันถึงวิถีชีวิตของพี่น้องชาวไทยทุกคนในแต่ละศาสนาด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ คนทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้จะต้องได้รับการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นไม่ว่าการทดสอบนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็ตามแต่ถ้าหากว่าเขาสามารถผ่านการทดสอบไปได้นั้นก็เป็นที่พึงพอพระทัยของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาจะได้รับความสำเร็จท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าผลบุญที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับการทดสอบที่ใหญ่ยิ่งแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์ทรงรักกลุ่มชนหนึ่งพระองค์จักทรงรีบทดสอบพวกเขาขณะอยู่ในโลกดุนยาซึ่งหากบุคคลใดพอใจบททดสอบนั้นความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์จะประสบแก่เขาแต่ถ้าหากว่าเขาไม่พอใจบททดสอบความกริ้วโกรธจากอัลลอฮ์ก็จะประสบแก่เขาเช่นกันบันทึกโดยอิบนุมายะห์